ถ้าเกิดปวดขี้แต่ว่ามาแซวดร.มัลลิกาก่อนที่จะไปขี้เดี๋ยวระวังจะขี้ไม่ออกนะคะ แล้วหลายคนที่เข้ามาหาดร.มัลลิกาแล้วก็บอกว่าสอบตกนะคะดิฉันสอบตกมาตลอดละค่ะเพิ่งจะสอบได้เมื่อประมาณปี 2565 นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครก็ตามแต่ที่มาแซวดร.มัลลิกาว่าสอบตกสอบตกสสสอบตกไม่ได้เจ็บเลยค่ะคุณพี่ไม่ได้เจ็บเลยค่ะคุณพี่ค่ะมันไม่ได้เจ็บเลยค่ะโอเคนะคะคุณพี่ค่ะมันไม่ได้เจ็บค่ะแล้วก็ขณะเดียวกันสอบตกอยู่ทางนี้ไม่ได้หนักหัวกระบาลทางนู้นใช่ไหมคะค่ะค่ะดร.มัลลิกาเป็นสสสอบตกอยู่ทางนี้แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าดร.มัลลิกาไปขอข้าวบ้านพ่อบ้านแม่คุณพี่รับประทานถูกต้องไหมคะสอบตกอยู่ทางนี้แต่ไม่ได้ว่าหนักหัวกระบาลคุณพ่อของคุณพี่ถูกต้องใช่ไหมคะ หรือว่าดร.มัลลิกาสอบตกอยู่ทางนี้แล้วหนักหัวกระบาลคุณพ่อคะค่ะค่ะหนักหัวกระบาลคุณแม่คุณพ่อของคุณพี่เหรอคะถ้าเกิดดร.มัลลิกาสอบตกอยู่ทางนี้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยค่ะไปเดือดร้อนบ้านคุณพ่อคุณแม่ของคุณพี่เหรอคะ โอเคนะคะทุกคนอาจัดไปค่ะค่ะค่ะดร.มัลลิกาถึงแม้ว่าจะเป็นสสสอบตกนะคะซึ่งก็สอบตกอยู่บนหัวกระบาลดร.มัลลิกาเองค่ะไม่ได้สอบตกอยู่บนหัวกระบาลโคตรพ่อโคตรแม่ใครนะคะเพราะฉะนั้นหยุดเสือกได้แล้วค่ะ อีห่า มึงมีเรื่องเดียวเหรอที่จะบูลลี่ดร.มัลลิกาเนี่ยเรื่องสอบตกสอบตกสอบตกเนี่ยแล้วมึงมีเรื่องเดียวเหรอที่จะต้องบูลลี่ดร.มัลลิกาเนี่ยอีนี่กูเจ็บปวดไหมก็ไม่แล้ววันนี้ดร.มัลลิกาก็อยู่ดีกินดีแดกดีตับดีม้ามดีสมองดีความจำแม่งเสือกดีและตอนนี้กิจการก็พุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดโอเคค่ะอย่างไรก็ตามแต่นะคะดร.มัลลิกาก็ขออนุญาตนะคะกับทุกคนนะคะว่าตอนนี้นะคะเรื่องหลักๆเลยตอนนี้ก็คือเรื่องลวดหนามเรื่องที่หนึ่งตอนนี้นะคะ ทางกองทัพเนี่ยเขาก็ประกาศรับลวดหนามใช่ไหมคะลวดหนามหีบเพลงที่จะเอาไปใช้ใน4จังหวัดอ่ะเพราะว่าอันที่สองก็คือพอภูมิธรรมเนี่ยนะคะได้ข่าวว่าแม่ทัพภาคที่2เนี่ยประกาศรับบริจาคลวดหนามภูมิธรรมก็รู้สึกขายหน้าว่ารัฐบาลไม่มีตังค์เหรอนะคะแต่ปรากฏก็ออกมาเบรกบอกว่าโทรศัพท์ไปหาแม่ทัพภาคที่2ทันทีบอกว่าไอ้ลวดหนามหีบเพลงเนี่ยอยากจะได้ก็บอกรัฐบาลซีเดี๋ยวรัฐบาลจัดงบประมาณกลางให้ทำไมจะต้องไปเปิดรับสมัครทำไมจะต้องไปเปิดรับบริจาคมันขายหน้ารัฐบาล something like that ประมาณนั้นนะคะแม่ทัพภาคที่2ก็คงจะไปสั่งนะคะเพจนะคะบอกว่าหยุดรับบริจาคแต่ปรากฏก่อนที่จะหยุดรับบริจาคปรากฏว่าน้ำพลัมน้องพลัมน้องเพลงน้องอะไรหลายคนแล้วก็ประชาชนล้นหลามเลยค่ะก็ปรากฏว่าเอาลวดหนามหีบเพลงเนี่ยไปบริจาคให้กับแม่ทัพภาคที่2แล้วที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนั้นดิฉันขออนุญาตกลับเรียนพี่น้องตรงๆนะคะค่ะถ้าท่านพี่น้องประชาชนไม่ได้จำเป็นจะต้องเชื่อรัฐบาลหรอกค่ะทำไมคะเรื่องนี้มันเป็นน้ำจิตน้ำใจใสใจจริงของระหว่างทางกองทัพกับประชาชนค่ะโฆษกกองทัพบกล่าสุดได้ออกมาแถลงข่าวในวันนี้บอกว่า ต้องชี้แจงนิดนึงว่ากรณีที่มีการเปิดรับบริจาคเพราะว่าเราเนี่ยจะมีการของงบประมาณรัฐก็ตามหรืออะไรก็ตามเวลามันจัดซื้อจัดจ้างใช้เวลาเป็นเดือน2เดือนเพราะฉะนั้นมันจะไม่ทันเราจะต้องปักวันนี้ล้อมวันนี้นะคะแล้วก็จะมีการเอาลวดหนามใส่ในวันนี้เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้เสร็จภายในว่า5วัน7วันเราไม่สามารถที่จะรองงบประมาณรัฐได้แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดรัฐจะมีน้ำใจอนุมัติมารัฐก็ขนมาเลยได้เลยไม่มีปัญหาเลยแล้วเขาก็จะเอามาใช้ วันนี้แม่ทัพภาคที่2ก็เลยประกาศบอกว่า หีบเพลงที่มีประชาชนเอามาบริจาคแล้วเพียงพอแล้วนะจ๊ะไม่รับแล้วแม่ทัพภาคที่2ประกาศอย่างนี้นะแต่จริงๆแล้วกูว่ายังไม่พอหรอกแต่ว่าปรากฏว่าแม่ทัพภาคที่2ไม่อยากมีเรื่อง แม่ทัพภาคที่2ไม่อยากมีเรื่องไม่อยากจะมีประเด็นเพราะฉะนั้นแม่ทัพภาคที่2ก็เลยหยุดรับบริจาค เพราะฉะนั้นแปลว่าเราไม่ได้จำเป็นจะต้องมีการนะคะฟังรัฐบาลที่มันเป็นไส้ศึกรัฐบาลฉันไม่รู้นะว่าตัวไหนเป็นไส้ศึกแต่รัฐบาลทำท่าเหมือนเป็นไส้ศึกและฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าใครเป็นไส้ศึกแต่ว่าฉันเนี่ยอดสงสัยรัฐบาลคนในรัฐบาลฉันไม่รู้จะสงสัยใครดีแต่ฉันมีความรู้สึกว่าฉันไม่ไว้ใจรัฐบาลฉันไม่ไว้ใจผู้นำรัฐบาลฉันไม่ไว้ใจนะคะผู้นำรัฐบาลที่โดนศาลที่กำลังจะตัดสินวันที่29ฉันไม่ไว้ใจพ่อของรัฐบาลฉันไม่ไว้ใจแม่ของรัฐบาลฉันไม่ไว้ใจเมื่อฉันไม่ไว้ใจเพราะฉะนั้นยังไงล่ะและขณะเดียวกันดร.มัลลิกาเนี่ยยืนยันว่าฉันไม่ไว้ใจรัฐบาลพอๆกันกับที่ฉันไม่ไว้ใจประเทศเขมรเมื่อรัฐบาลกับประเทศเขมรแม่งเอื้อเซื้อเกี่ยเสียกันหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจในเมื่อนะคะลุง uncle กับหลานคุณหนูเนี่ยนะคะจะเอื้อเซื้อเกี่ยเสียกันหรือเปล่าฉันก็ไม่แน่ใจดังนั้นฉันก็เลยไม่มั่นใจสรุป สำหรับใครนะคะดิฉันไม่ได้เป็นโฆษกกองทัพหรอกค่ะแต่ถ้าเกิดใครจะเอานะคะลวดหนามหีบเพลงที่มันเป็นม้วนๆเนี่ยไปบริจาคให้กับกองทัพมึงขนไปเลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าทหารไม่รับมึงก็เอากองไว้ตรงหน้าค่ายเดี๋ยวเขาก็เอาไปใช้เองนะคะทำไมคะกูไว้ใจทหารค่ะ 96% ประชาชนก็ไว้ใจทหารค่ะเพราะฉะนั้นไว้ใจภูมิธรรมกับรัฐบาลอีแพทองธารแค่ 4% เท่านั้นเองค่ะดังนั้นกูเชื่อใจทหารค่ะดังนั้นถ้าเกิดกูขนหีบเพลงกูขนนะคะถ้าเกิดดร.มัลลิกานะคะขนนะคะหรือเกิดประชาชนทั่วไปนะคะขนนะคะสิ่งที่ทหารต้องการเนี่ยเอาไปกองไว้ที่หน้าค่ายเดี๋ยวทหารก็ขนย้ายไปเองละค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปใช้ประโยชน์เองละค่ะโอเคนะคะตกลงตามนั้นนะคะประชาชน ตกลงตามนั้นนะคะมึงไม่ต้องสน4สน8นะคะมึงอยากจะบริจาคมึงเอาลวดหนามขนใส่รถ10 ล้อไปเลยค่ะแล้วก็เอาไปวางแม่งหน้าค่ายเลยค่ะเอาวางไว้ด้านหน้าค่ายเดี๋ยวรถ EMC ของทหารแม่งก็ขนไปชายแดนเองละค่ะ ทั้งหมดนี้ทหารไม่ได้บอกมานะคะแต่กูบอกเอง โอเคนะคะฉันไม่ใช่ดุ่มบุ๋มปนัดดาแต่ว่าดร.มัลลิกาตัดสินใจด้วยตัวเองตัดสินใจในฐานะประชาชนพลเมืองเนี่ยแหละค่ะที่ทำตามรัฐธรรมนูญค่ะทำไมล่ะก็รัฐธรรมนูญบอกดร.มัลลิกาบอกว่าประชาชนพลเมืองสามารถที่จะรักษาอธิปไตยได้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กูเป็นพลเมืองกูรักษาได้เพราะฉะนั้นกูเห็นว่าไอ้ลวดหนามหีบเพลงเนี่ยมันสามารถรักษาแผ่นดินและอธิปไตยกูได้กูก็เอาไปบริจาคมึงมีปัญหาอะไรกับกูไหมภูมิธรรมอีแพทองธารมึงมีปัญหาอะไรกับกูไหมว่าไงสตร.มึงจะมีปัญหากับกูหรือมึงจะมีปัญหากับกฎหมายว่าไงอีแพทองทุยมึงจะมีปัญหากับกูหรือเปล่า ได้ข่าวว่ามึงเอาปาร์ตี้ทุกวันเลยนะอีแพทองทุยแหมทหารนี่ขาขาดทุกวันส่วนมึงแดกไวน์ทุกวันฟ้องดร.มัลลิกาเนี่ยมึงฟ้องมาเลยกูจะไม่ใช้ทนายด้วยทำไมล่ะแค่ขากูขามึงเนี่ยแล้วก็ไฟกันบนชั้นศาลแล้วกูจะใช้อำนาจศาลเนี่ยไปหาหลักฐานมาทั้งหมด ขออำนาจศาลนั่นแหละ ไปเรียกพยานทุกที่เนี่ยไปขึ้นกระบวนการยุติธรรมแล้วกูจะใช้อำนาจศาลเนี่ยเรียกแพทองธารขึ้นศาลอีกเสียด้วย มึงจะเล่นกับใครก็เล่น แต่มึงอย่ามาเล่นคนใจสู้อย่างดร.มัลลิกาอย่ามาเล่นทางด้านคดีความกับคนบ้าบิ่นอย่างดร.มัลลิกากูจะบอกมึงให้ มึงฟ้องกูมาเลยมึงไม่ได้ฟ้องมึงไม่ต้องไปฟ้องอาจารย์นักวิชาการคนไหนอะฟ้องดร.มัลลิกามาแล้วกูจะไม่ใช้ทนายด้วยขึ้นศาลครั้งแรกกูจะขออำนาจศาลไปเรียกพยานทั้งประเทศเนี้ยขึ้นศาลเลยทีเดียวเลยมึงเล่นกับใครไม่เล่นอีห่ามึงจะฟ้องปิดปากประชาชนหาพ่อหาแม่มึงเหรอถ้ามึงอยากจะด่าประชาชนเนี่ยมึงไปดูก่อนว่าส่องกระจกดูซิว่าตัวเองหน้าตาเป็นยังไงตัวเองหน้าตาเหมือนเขมรไหมส่องกระจกว่าตัวเองเป็นรัฐบาลที่หน้าตาเหมือนเขมรหรือไม่ถ้าส่องกระจกเสร็จแล้วหน้าตาไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่แล้วหน้าตาเสือกเหมือนเขมรแล้วก็เหมือนอีมาลีแสดงว่ามึงเนี่ยไว้ใจไม่ได้เข้าใจไหมคะรัฐบาลตามนั้นแหละมึงจะอะไรนักหนาละตามนั้นแหละ ก็กูก็เห็นอียิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยปี 2556 เราฟ้องร้องดร.มัลลิกากูเห็นก็มันก็แพ้ไปตั้งแต่กูชนะคดีมันยังไม่กลับมาประเทศนี้แล้วก็ไม่เคยมาใช้ชดใช้กูเลยดร.มัลลิกาชนะคดียิ่งเยายิ่งย้วยแซ่อวยอียิ่งลักษณ์ชินวัตรน่ะคดีโฟร์ซีซั่นเนี่ยกูชนะคดีมึงมึงฟ้องกูตั้ง4 ปี 5 ปีใช้ทนายดีๆมาฟ้องกูส่วนดร.มัลลิกาใช้ทนายชัยเท่านั้นเอง นั่นแหละจากนั้นปุ๊บเนี่ยกูไม่สนใจหรอกบ่อย่านกูขึ้นศาลไปแล้วก็ใช้อำนาจศาลเรียกพยานตั้งแต่ชั้น1ของโรงแรมโฟร์ซีซั่นจนถึงชั้น7โรงแรมโฟร์ซีซั่นปรากฏพยานที่ชั้น7ปากคำเป็นประโยชน์มากเลยพยานที่ชั้น7บอกว่าเห็นคนสองคนเดินมาจากนั้นปุ๊บก็มานั่งกินกันจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็กินอะไรวะกินกาแฟกันพอกินกาแฟกันเสร็จไอคนที่มีการประชุมอยู่ก่อนหน้านั้นในชั้น7โฟร์ซีซั่นเขาก็ลุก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 แล้วก็ลุกเดินจากไปไอคนที่ลุกไปแล้วปุ๊บก็เหลือคนอยู่2คนพอเหลือคนอยู่2คนนั้นพยานแม่งพูดหมดเลย พยานแม่งพูดหมดเลยอ่ะพยานพูดหมดเลยในคดีโฟร์ซีซั่นสรุปกูไม่ได้หมิ่นประมาทกูแค่พูดข้อเท็จจริงว่ามึงไปอยู่ในที่ละโหฐานโดยที่มึงเป็นนายกรัฐมนตรีในเวลาราชการได้อย่างไรกันดร.มัลลิกาไม่ได้หมิ่นประมาทใครเพราะฉะนั้น เมื่อคุณฟ้องหมิ่นประมาทดร.มัลลิกาแล้วดร.มัลลิกาเนี่ยชนะคดีคุณดังนั้นคุณจะต้องจ่ายชดใช้ค่าสินไหมให้กับดร.มัลลิกาเพราะกูฟ้องแพ่งมึงทั้งหมด22 ล้านบาทประชาชนเป็นพลเมืองและตามรัฐธรรมนูญฉบับล่าสุดคือปี 2560 ยิ่งให้สิทธิและเสรีภาพประชาชนหนักกว่าเดิมนั่นคือประชาชนมีสิทธิ์ในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์วิจัยบุคคลผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งซึ่งเป็นผู้บริหารของประเทศชาติได้และบุคคลสามารถดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้และขณะเดียวกันกองทัพตามมาตรา 3สามารถกองทัพและข้าราชการทั้งปวงองค์กรอิสระทั้งปวงจะต้องทำตามมาตรา 3 ของรัฐธรรมนูญคือทุกคนจะต้องรักษาไว้ซึ่งสิทธิและเสรีภาพประชาชนขณะเดียวกันต้องรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของประเทศชาติอธิปไตยแปลว่าแผ่นดินทั้งปวงอย่างไรก็ตามแต่นะคะถ้าใครที่เข้ามาแล้วนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะนี่คือดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ตอนนี้ดร.มัลลิกาทอล์กโชว์ที่ช่องดร.มัลลิกา7ช่องดร.มัลลิกา9หรือว่าดร.มัลลิกาช็อปแล้วก็ช่องนะคะดร.มัลลิกาบุญนะคะแล้วก็ช่องดร.มัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ในบ้านศาลาแดง เรื่องที่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะบริจาคลวดหนามหีบเพลงให้กับกองทัพเป็นเรื่องของประชาชนค่ะเป็นจิตอาสาค่ะกูอยากบริจาคมีปัญหาอะไรไหมคะภูมิธรรมกูอยากบริจาคมึงมีปัญหาอะไรไหมคะสทรกูอยากบริจาคมึงมีปัญหาอะไรคะแม่อีแพทองธารกูอยากบริจาคอะทำไมอะกูไม่ได้เหมือนสันดานมึงพวกมึงนี่ภาษีก็ไม่จ่าย219ล้านอีแพทองธารยังไม่ไปจ่ายภาษีให้กับกรมสรรพากรประเทศไทยเลยพวกเราทุกคนคนไทยประชาชนเนี่ยนะคะประเทศชาติหน้าสิวหน้าขวานการที่เราจะใช้ลวดหนามหีบเพลงตามกลยุทธ์กลศึกของทางกองทัพเพื่อที่จะช่วยเอาวาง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 เธอรู้ไหมประเทศเวียดนามเนี่ยป้องกลยุทธ์กลศึกทั้งทางฝั่งของประเทศจีนที่กำลังจะลุกลานเข้ามาที่ประเทศเวียดนามก็ตามหรือว่าประเทศลาวลุกลานประเทศเวียดนามก็ตามหรือแม้ประเทศกัมพูชาลุกลานประเทศเวียดนามก็ตามแต่เธอรู้ไหมเวียดนามทำยังไงเวียดนามเนี่ยเอาเสาหินกำแพงเหล็กตั้ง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 เสร็จแล้วก็เอารั้วลวดหนามหีบเพลงเนี่ยหมุนรอบเสาปึ้ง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 แม่งเป็น ผนังแดงกำแพงลวดหนามเลยตอนเนี้ยนั่นคือที่อธิปไตยของประเทศเวียดนามเพื่อไม่ให้ใครลุกลานโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศเขมรขนาดเวียดนามยังไม่ไว้ใจเขมรเลยเขาก็ตั้งรั้วลวดหนามเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นรั้วลวดหนามเนี่ยนะคะมันจึงเป็นรั้วลวดหนามที่กองทัพเขาเห็นว่าเฮ้ยต้องใช้แต่ถ้าเกิดว่ามีการของบถามว่าของบไปรัฐบาลอนุมัติให้ไหมให้อนุมัติกองทัพมีเงินไหมมีแต่วิธีการจัดซื้อจัดจ้างใช้เวลาไม่ต่ำกว่า2 เดือนคำถามก็คือกว่ามึงจะเอารั้วลวดหนามไปวางใช้เวลา2 เดือนจัดซื้อจัดจ้างเสร็จขนลวดหนามไปลงถึงเวลานั้นมีแผ่นดินให้มึงวางลวดหนามไหมเพราะฉะนั้นอะไรวันนี้มันเป็นวิกฤตสงครามภูมิธรรมเวชยชัยเป็นคนที่ไม่รู้กฎไม่รู้ระเบียบไม่รู้รัฐธรรมนูญไม่รู้กฎหมายไม่รู้กฎ4กฎ8อะไรเลยทำไมล่ะอัยการศึกภูมิธรรมมึงแทรกแซงไม่ได้มึงโทรไปสั่งแม่ทัพ2ไม่ได้แม่ทัพที่2กับกองทัพบกเขาใช้อำนาจอัยการศึกเขาจะประกาศรับบริจาคเขาจะประกาศอะไรก็ตามเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับมึงอย่าเสือกรัฐบาลไทยอย่าเสือกอะไรนะดร.มัลลิกาอัยการศึกได้อำนาจจากสมช.อีแพทองทุยนั่นแหละเป็นคนประชุมสมช.มอบอำนาจให้กองทัพบกกองทัพบกมอบอำนาจแม่ทัพ2จากนั้นแม่ทัพ2ดูแลแนวตะเข็บชายแดน4จังหวัดแม่ทัพ1ดูแลอีก4จังหวัดเขาใช้อำนาจกฎอัยการศึกอัยการศึกแปลว่าการเมืองแทรกไม่ได้สั่งไม่ได้ควายง่าวอ่านกฎหมายให้รู้ดูกฎหมายให้เป็น อัยการศึกมันเป็นกฎหมายพิเศษ เป็นอำนาจที่สั่งตรงลงไปซึ่งได้อำนาจไปแล้วแปลว่าไม่จำเป็นต้องฟังนักการเมืองคนใดเลยภูมิธรรมหรือโคตรพ่อโคตรแม่ภูมิธรรมสตรหรือโคตรพ่อโคตรแม่สตรอีพจมวยหรือว่าโคตรพ่อโคตรแม่ของอีพจมวยก็ไปสั่งแม่ทัพภาคที่2ไม่ได้เพราะเขาใช้อำนาจกฎหมายอัยการศึกการที่คุณโทรศัพท์ไปสั่งแม่ทัพภาคที่2ถ้าเกิดแม่ทัพภาคที่2เนี่ยยอมทำตามที่คุณสั่งระงับการรับบริจาคหรือใดก็ตามแม่ทัพภาคที่2เนี่ยก็ผิดกฎอัยการศึกด้วยตัวเองอีกเพราะฉะนั้นกองทัพบกบิ๊กต๊อดเสต๊อดผัวพี่แก้วฟังด้วยอ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็นและสอนกฎหมายให้พี่น้องประชาชนด้วยแล้วสอนกฎหมายให้กับพวกนักการเมืองเสลอด้วย นั่นคือ อัยการศึกเป็นอำนาจของทหารเท่านั้น อำนาจทหารสามารถสั่งการราชการใน4จังหวัด8จังหวัดที่เขาถืออัยการศึกได้ อัยการศึกประกาศในพื้นที่เขตอัยการศึกจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสระแก้วจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด ทั้งหมด7จังหวัดทั้งหมด ตะเข็บชายแดน900กิโล เป็นเขตอัยการศึกอีง้าวแปลว่าการที่นักข่าวเอาไม้ใส่ใต้คางภูมิธรรมแล้วภูมิธรรมก็งับไม้นักข่าวงับไม้นักข่าวทั้งนักข่าวทั้งภูมิธรรมนักข่าวเขาอาจจะรู้กฎหมายแต่ภูมิธรรมเป็นคนที่ไม่รู้กฎหมายไม่รู้ระเบียบไม่รู้ปฏิบัติไม่รู้รัฐธรรมนูญไม่รู้4ไม่รู้8เสือกงับประเด็นที่นักข่าวชงหวาน งับทุกเรื่องตอบทุกเรื่อง แต่ไม่รู้กฎหมายสักเรื่องหนึ่งสะเรอคุณพี่อ้วนในฐานะที่เรารู้จักกันเป็นน้องเป็นนุ่งกันคุณพี่อะสะเรอสะเรอมากคุณพี่เสรอมากคุณพี่ไม่มีความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับกลไกในการบริหารราชการแผ่นดินบ้านเมืองเลยเสรอมากดังนั้นอัยการศึก แม่ทัพนายกองเขาจะประกาศ เพื่อที่จะบริหารจัดการอย่างไรก็เป็นหน้าที่อำนาจของเขามึงให้เขาไปแล้วถ้าเกิดมึงจะไม่ให้อำนาจอัยการศึกเขามึงต้องกลับมาประชุมสมชใหม่ประชุมสมชใหม่แต่ประชุมสมชปุ๊บเนี่ยเวลามึงจะอนุมัติอะไรในสมชมึงจะมาสั่งการอะไรก็ตามแต่มึงจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรก็ตามแต่ที่มึงแอดไซน์ไปแล้วเนี่ย ก็ยากเพราะว่าอะไรเพราะว่ามึง กฎหมายที่ออกไปแล้วมันคือปฏิบัติไปแล้วเผื่อพี่น้องประชาชนแล้วก็ข้าราชการร้านรวงรวมทั้งทหารอีกจำนวนมาก ทหารน้อยทหารใหญ่จำนวนมากไม่เข้าใจกฎหมายกฎอัยการศึกไม่เข้าใจกฎหมายรัฐธรรมนูญดร.มัลลิกาจะเลคเชอร์ให้เอาไปปฏิบัติได้เลย สิ่งที่ดร.มัลลิกาเลคเชอร์ให้เป็นกฎหมายดร.มัลลิกาไม่ได้เป็นคนโง่หรอกบริหารราชการแผ่นดินมาแล้ว3รัฐบาล3กระทรวงไม่ได้เป็นคนโง่หรอก ตามนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนจะเอา รั้วลวดหนามไปบริจาคทหารมึงเอาไปเลยค่ะขนไปเลย ขนไปเลยมึงขนไปเลยมึงไม่ต้องไปสนใจใครมึงขนไปเลย ขนไปแล้วเอาไปไว้ไหนดร.มัลลิกาเขาไม่รับบริจาคมึงขนไปไว้หน้าค่ายจังหวัดสุรินทร์ หรือไม่มึงไม่รู้จะขนไปไหนมึงขนไปไว้ที่สลกทบเลยมึงขนไปเลยค่ายไหนมึงขนไปไว้ค่ายทหารเดี๋ยวค่ายทหารเขาก็เอารถมารับเอารถ EMC ในค่ายเนี่ย มึงเอาไปวางไว้หน้าค่ายโอ้ยกูขนมาแล้วกูไม่รู้จะเอาไปตรงไหนกูจะบริจาคมึงไม่รับก็ช่างแม่งมึงเอาทหารมึงเอาไปด้วยทหารน้อยก็จะไปบอกทหารใหญ่ทหารใหญ่ก็บอกว่าเอารถ EMC ส่งไปที่ชายแดนแค่นั้นแหละมึงเชื่อกูสิเผื่อว่าบรรดาพวกนะคะผู้บริหารประเทศจะไม่รู้กฎหมายอีกหลายเรื่องโดยเฉพาะกฎหมายพิเศษอย่างอัยการศึกถ้าไม่รู้ดร.มัลลิกาเลคเชอร์ให้แล้วก็จงรู้ไว้เสีย รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะคะ มันเก่งแต่กับคนไทย เวลาคนไทยข้าราชการไทยแม่งขู่ฟ่อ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 ขู่กระทรวงมหาดไทยขู่ฟ่อฟ่อขู่โยกขู่ย้ายขู่ตำรวจขู่ฟ่อฟ่อขู่โยกขู่ย้ายขู่ทหารแม่ทัพภาคที่สองแม่งขู่ฟ่อฟ่อฟ่อขู่โยกขู่ย้าย แม่งขู่ในการเอาโผนั่นโผนี่มานั่งจัดกระบวนการขู่แม่งขู่ฟ่อฟ่อขู่รัฐมนตรีขู่สสขู่แม่งฟ่อฟ่อแหมมึงเก่งแต่คนไทยอ่ะเก่งแต่ข้าราชการไทยอ่ะ แต่ขณะเดียวกันกับเขมรเนี่ยมึงกลัวเขาจนไข่สั่นเลย ที่กับคนไทยที่กับข้าราชการไทยตำรวจไทยทหารไทยแม่งมึงนั่งขู่ฟ่อฟ่อฟ่อ ที่ไอ้ฮุนเซนขู่มึงฟ่อฟ่อแม้ไข่ฟอทีเดียวนะมึงอะไข่ฟอจ้ะที่กับคนไทยแม่งตาตีตาเขียวที่กับกัมพูชาแม่งเสือกตาขาวทำตาเขียวกับนักข่าวเสือกตาขาวกับเขมรข้าราชการไทยเสือกทำตาเขียวใส่แต่ไอ้ฮุนมาเน็ตแม่งเสือกตาขาวใส่มัน ฟ้องกูมาเลยกูไม่ใช่อาจารย์จ๊ากมึงฟ้องกูมาเลยมึงจะไปฟ้องอาจารย์จ๊ากไม่ได้ไปฟ้องนักวิชาการคนไหนฟ้องกูเนี่ยดร.มัลลิกากูพร้อมมึงฟ้องกูมาเลยมึงฟ้องกูมาเลยอีตุ้งติ้งสดิ้งสีมึงฟ้องกูมาล่าสุดคุณพี่อ้วนของฉันรักษาการนายกรัฐมนตรีมีอำนาจอะเนาะแม่งขู่จะฟ้องอาจารย์จ๊ากอาจารย์ที่เป็นนักวิชาการที่ไปออกรายการทีวีเดี๋ยววันหนึ่งวันดีคืนดีก็ออกกับมัลลิกาวันดีคืนดีก็ออกกับช่ออาจารย์คนนั้นอะอาจารย์จ๊ากอาจารย์ชื่ออาจารย์จ๊ากใช่ไหมตอนแรกกูนึกว่าชื่ออาจารย์จ๊ากหรืออาจารย์ยักษ์วะอาจารย์จ๊ากปรากฏว่าอะไรปะอาจารย์จ๊ากบอกว่าฟ้องมันเลย ฟ้องมันเลย <laughs> ภูมิธรรมบอกว่าพูดพล่อยๆได้ยังไง ถ้าเกิดอยากจะรู้ก็ให้ไปตัดขาคุณภูมิธรรมก่อนสิพูดแบบนี้พล่อยๆได้อย่างไรกัน <laughs> เอาอย่างนี้ก็ได้พี่อ้วนถ้าเกิดพี่อ้วนไม่อยากจะตัดขาตัวเองพี่อ้วนลองตัดขาลูกเขยพี่อ้วนดูลองดูซิว่าถ้าเกิดเราเนี่ยนะจะได้รู้ว่าทหารเนี่ยนะคะขาขาดไป5นายแล้วแล้วก็ตุยไป16นายแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่รู้ว่าเราจะต้องจัดการอย่างไรลองตัดขาตัวเองดูถ้าเกิดพี่อ้วนไม่อยากจะตัดขาตัวเองลองเอาขาลูกเขยมาตัดดูก่อนหรือถ้าเกิดไม่อยากตัดขาลูกเขยพี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัยเอาอย่างนี้ก็ได้กันไปเอาขาลูกเขยของทักษิณแซ่อวยมาตัดดูซิ2คนนั่นน่ะตัดขาอีก2ตัวนั้นดูซิและดูซิว่าทักษิณแซ่อวยกับอีแพทองทุยเนี่ยจะต้องมีมาตรการในการแก้ไขปัญหากับกัมพูชาอย่างไรโอเคนะจัดไปตามนั้น ก็เขาเปรียบเปรยเขาเปรียบเทียบเราจะไปถือสาหาความอะไรนักหนาล่ะจะไปหาเมื่อไหร่ก็ตามรัฐบาลหรือว่ารักษาการนายกรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีฟ้องประชาชนเมื่อไหร่ก็ตามแต่หาความกับประชาชนเมื่อไหร่ก็ตามแต่ค้าความกับประชาชน เมื่อนั้นรัฐบาล landing ค่ะจบแห่ปิดประตูค่ะหลังจากนั้นไปที่ไหนก็ไม่มีใครยกมือไหว้อีกต่อไปขนาดเดินเข้าเซเว่นเหยียบหัวไม่ตีนยังไม่มีใครยกมือขอโทษเลย